ค่ะสวัสดีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับเขียนหนังสือนะคะของนักปราชญ์นะคะ ก็จะมีนะคะเป็นหมึกฝนนะคะ แล้วก็หมึกแล้วก็พู่กันเขียนก็จะมีหลายขนาดหลายไซส์นะคะ เนี่ยนะคะอันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆถ้าเป็นบ้านเราก็เป็น แผ่นกระดาษสำหรับเขียนนะคะ ก็เป็นหนังสือนะคะ ก็เป็น ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในปราสาทพระราชวังเคียงบ๊อกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพิธีงานแต่งงานนะคะ ก็คือว่าสาวเกาหลีหนุ่มเกาหลีเนี่ยอายุ14นะคะเขาก็จะให้แต่งงานแล้วนะคะอันนี้เป็นพิธีก็จะมีเฉพาะ พี่น้องนะคะ ของฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายเท่านั้นนะคะ แล้วด้าน ขวามือก็จะเป็นเกี้ยวนะคะ เป็นเกี้ยวสำหรับเจ้าสาวนั่งนะคะ ที่นี่อายุ14เขาก็ให้แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ ก็เป็นหลุมฝังศพนะคะของคนเกาหลีนะคะ ก็จะมีชื่อนะคะ ชื่อชะตา แยกไว้ให้ทราบรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ